กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกับนี้ผม Pokemon Trading Card Game Pocket นะครับวันนี้จะพามาดูอีกหนึ่ง deck นะครับเป็นตัว Mega ที่ต้องยอมรับว่าพี่มองข้ามมันไปครับ แต่ที่ไหนได้มึงเสือกเก่งมาก นะครับคือนี่เลยครับพี่แบบพี่หงของเราเนี่ยฮะคือ skill เขาครับ2จี้ตี40อาจจะดูเบา แต่ครับคุณต้องดู description เขาดีๆครับ ตีบวก30 damage ตามจำนวน bench ครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมี bench 3ตัวครับใบนี้จะตีเท่ากับ130ครับ damage แม่งเท่า RCS เลยครับนะครับเพราะฉะนั้นเป็น Mega ที่ damage แรงมากๆนะครับแรงที่สุดแล้วครับ ถ้านับจากทุกตัวที่คุณมีเลยนะ Mega ที่แม่งปล่อยๆมาตัวนี้แรงสุดแล้วครับ130ครับแล้วมัน peak ตรงที่ครับมันแค่ร่าง2ครับ ร่าง2แล้วแปลงได้เลยแล้วใช้2จี้ด้วยนะครับร่างแรกเป็นนกเนี่ยนกเนี่ยมันคือ1จี้แปะแล้วทำให้เขาหลับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาดีเหรียญไม่ติดมันก็ยังมีลุ้นที่คุณจะไม่โดน damage เลยนะเว้ยแต่มันไม่ได้ peak ตรงนั้นครับ deck นี้ในเมื่อเป็นจิตครับการ์ดหนึ่งใบที่ใส่เข้ามาเติมกับเขาได้ครับหลังจากที่แบบเราติดใจกับ แบบพี่มังกรใช่ป่ะ Indeedee ฮะ Indeedee เนี่ยเก่งมากนะ2จี้นะครับตีตามจำนวนจี้ที่ฝั่งตรงข้ามตีครับดาร์กไลกีฬาเนี่ยตุยแน่ครับเพราะฉะนั้นคุณจะไม่เห็นดาร์กไลกีฬาแล้วครับเพราะว่า Indeedee แม่งโกงจัด นะฮะหรือฝั่งตรงข้ามถ้ามี2จี้นะเขาแปะ2จี้จะ Indeedee แม่งสวนเข้าไปทีนี่90ถ้า3จี้ Indeedee สวน120แต่มันไม่ใช่ตรงนั้นครับปัญหาคือเมื่อไหร่นก Mega มันขึ้น แล้ว Indeedee heal นะครับถ้าคุณวาง Indeedee ได้ทั้ง2ตัวข้างหลังอะแม่ง heal turn ไป40โอ้โหนกแม่งยืนอยู่ยงคงกระพันนะครับ คือเอาไม่ลงครับแล้วแม่งก็เสยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแรงและเร็วฮะและอึดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย work มากนะครับ แล้วที่สำคัญครับไอ้ร่างพวกนี้นะครับมอนร่าง1เลือด50ครับเพราะฉะนั้นคุณใช้ combo ลิเซียได้ด้วยครับลิเซียคือแม่งดึงได้หมดครับแต่ถ้าคุณอยากได้เร็วกว่านั้นครับเรามีเมแนะนำนี่ฮะ มอน deck นี้นะครับคุณจะมีเพียงแค่8ใบเท่านั้นเพราะฉะนั้นเมโคตร effective นะครับเมคือสุดยอด นะฮะเพราะฉะนั้น คุณลองดูครับคือเถื่อนจริงจากใจนะครับ อ่ะเมื่อคุณเข้าใจ line up แล้วคุณเข้าใจ concept แล้วเดี๋ยวเราไปดู deck line up ครับไปฮะ แต่ก่อนจะไปนะครับวันนี้เรามีของดีมาแนะนำนี่ฮะ The Hunt Shop นี่ครับร้านเติมแพ็คราคาถูกนะครับ ถูกมากหรือเยอะแค่ไหนไม่รู้นะฮะราคาแล้วแต่ช่วงที่คุณจะดิวนะครับแต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะฮะซึ่งถ้าคุณต้องการแพ็คราคาถูกนะครับสแกน QR Code ที่โชว์ตรงหน้าจอนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ทักไลน์ไปนะครับอย่าทักเพจนะครับทางเพจไม่มีคนตอบนะฮะย้ำนะครับเพจไม่มีคนตอบนะครับ Line only นี่ฮะเพราะฉะนั้น add QR code ตรงนี้และทักไปขอแพ็กเกจราคาถูกกันได้นะครับอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเราไปลุยครับไปฮะ คราวนี้เรามาดู deck line up ครับ deck line up นี่ครับเราใช้พี่หงล่าง1ล่าง2อย่างละ2ตัวนะครับ Indeedee ยัดแน่นๆเลยครับ2ตัวครับและคุณใช้พี่หงครับร่างปกติอีก1ตัวบางคนถามพี่ใส่ไว้ทำไมนะครับ เอาไว้ตีไก่เหลืองฮะคือตอนนี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องคิดสภาพถึงไก่เหลืองนิดนึงนะฮะต้องคิดถึงไก่เหลืองนะครับตรงเนี้ยพี่จะใช้ร่างนี้นะครับเพราะว่ามันตีบวก20 damage ตามมอน bench ของคุณนะครับถ้าคุณมี3ตัวมันก็เป็น60 20 80มันก็ one shot นกเหลืองได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคิดว่าตัวเนี้ยดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับการเคาน์เตอร์ไก่เหลืองนะครับจิราชิใส่ไว้1ครับเพราะบางทีถ้ามอนนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยคุณต้องการมอน bench ครับเพราะฉะนั้นหมายความว่ายืน1หลังเสียอย่าง3ถูกป่ะเป็น4ถ้ามันตายไปหมดเนี่ยตอนนี้คุณมีมอนเบเนี่ยแค่4ไม่ work ครับมันไม่พอฉะนั้นคุณต้องเอาจิราชิเข้ามาเติมหน่อยนะครับทำไมใช้จิราชิครับเพราะครับเลือดมันต่ำกว่า60เลือด50ครับลิเซีย search ขึ้นครับลิเซียเอามันขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นพี่มองว่าลิเซียดีที่สุดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ concept นะครับโปเกบอลใส่2ครับร็อกกี้ใส่ไว้1ครับเพราะ deck นี้ damage มันกระจุ่มกระจิ๋มมากคุณต้องมีร็อกกี้มาเสริมครับไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าคลุมนะฮะไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าคลุมนะครับเพราะว่ายังไงคุณฮิวขึ้นมาได้อยู่แล้วนะครับเมใส่1จริงๆอยากใส่2แต่สล็อตไม่พอนะครับก๊อปปี้แคทใส่1นะครับลิเซียใส่1นะครับโอ๊กใส่2ครับบอสร็อกเก็ตใส่1ครับบอสร็อกเก็ตคุณจะถอดออกก็ได้นะฮะ เปลี่ยนเป็นเทรนเนอร์อย่างอื่นได้คุณจะเปลี่ยนเป็นเมเพิ่มหรือจะเป็นลิเซียเพิ่มหรือจะเป็นก๊อปปี้แคทเพิ่มก็ได้แล้วแต่นะครับไซรัสใส่ไว้1นะครับเพราะ130มันไม่ one shot คุณต้องลากเขากลับขึ้นมาเพราะฉะนั้นแนะนำว่าไซรัสใส่ไว้นะครับมาครับใส่ไว้1ครับไว้ตัดมือครับนะฮะแล้วก็ pokemon คอมมูเลดี้ใส่ไว้1ครับ deck เนี้ยนะครับมันแพ้ธาตุจิตซึ่งไอ้ธาตุพืชไม่ใช่พืชดิพิษนะฮะพิษเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นพิษถูกป่ะ deck ธาตุ dark มันจะเป็นพิษนะครับเพราะฉะนั้นเลดี้เอาไว้ heal ช่วยได้นะครับช่วยได้นะครับปลดพิษปลดอะไรได้เพราะฉะนั้นคุณลองดูแล้วกันนะครับแต่นี่คือ heal แบบแรงที่สุดแล้วเท่าที่มีนะครับเพราะฉะนั้นเลยใช้เลดี้นะครับคุณลองเปลี่ยนดูเทรนเนอร์ที่เปลี่ยนได้ครับบอสร็อกเก็ตนะครับเอาออกแล้วเปลี่ยนอะไรดูอันนี้คุณลองตัดสินใจดูนะฮะเมื่อเข้าใจ concept เข้าใจ line up แล้วเราไปดู gameplay ครับไปฮะ มา ลุยครับลุยครับ โอ้โห ยังดีที่ได้เริ่มหลัง โคโค่ ผมจะโดนโคโค่110แต่โคโค่จะโดนผม ตุยเลยนะ โคโค่แม่งโดนผมดอกเดียวตุยเลยนะน่ะเฮ้ยได้ดิอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้อยู่ แล้วแปะคอร์ดมาด้วยโอ้โหเข้าทางเลยเต็มกราฟเลย แปะ ผมเอาเบออกมาให้หมดก่อนเลย นี่ นี่ แล้วก็นี่ เอ็งเตรียมตัวตุยหรือยัง แต่หน้าผมฮิวส่วนขึ้นมาได้นะครับ โอ้โห พ่อ ถึงขั้นเน็ตไม่ดีเลยล่ะ คือมึงถ้ามึงรู้ว่ามึงแพ้มึงออกไปดีๆก็ได้เพราะว่า โอเคโอเคแบบอยู่ BTS ไงอยู่ใต้ดินโอเค อ่ะ ยังไงอ่ะ รุ่นที่สี่เหรอ เองจะรุ่นที่สี่เหรอ ได้หมดแหละ รุ่นที่สี่อะได้หมดแหละ ไป รุ่นที่สี่ใช่ไหมไปกลับไปเลยรุ่นที่สี่อ่ะ มุกนี้อย่าเล่น ไม่ดี มันไม่ดีนะ นี่ไง แน่นๆหน่อยนะ แน่นๆนะน้องนะโดนเลยเต็มข้อเลย แน่นๆเลยแน่นๆเลย เขาตีผมเขาตายอ่ะเอาง่ายๆอ่ะเขาต้องถอยอย่างเดียวเว้ยแล้วรุ่นที่สี่ดอไม่ขึ้น เฮ้ย เชี่ยไอ้หนุ่มนี้มันใจว่ะ ถ้ามันตีคือมันโคตรใจอ่ะทุกคน เชี่ย ใจเองถึงพึ่งได้จริงๆว่ะ โห ใจเองได้ว่ะ นับถือว่ะ อ๋อเขาจะเล่นมุกนี้ไง ฮิวก่อน เมก็ไม่ได้ด้วยกูดันทะลึ่งลงไปหมดแล้วอีก โอเค ลง แล้วก็ ผมเดาว่าเขาไม่มีอะไรตุ้มตามตุ้มตามนะครับ เฮ้ยแต่ผมงงว่าทำไมคอร์ดไม่ทำงานวะ If is attack knock out by damage from an attack of your อ๋อ หมวกสะท้อนเว้ยแม่งเลยไม่เด้งเว้ย นี่ความรู้ใหม่นะเนี่ย เรียบร้อยครับ GG แล้วครับทุกคน เดี๋ยวเองจะเห็นพลังแห่งนก หนีมา รีทีท ขึ้น นี่ แล้วผมเมแล้วครับ เอาตัวฮิวมา เดี๋ยวนะ กลับไปโลก กลับไปโลก กลับไปโลกโอเคโลกกลับไปโลก นี่ ทีเด็ดเลย กูติดใจจากคอมโบไอ้ไก่เวนนั่นน่ะ ไอ้มังกรน่ะไอ้มังกรน่ารักอ่ะเอาไม่ลงจริง สวยงาม เฮ้ยผมว่าไอ้หงนี่มันเก่งอยู่นะอีนกหงเนี่ย คือ130มันแรงสุดใน EX ทั้งหมดแล้วป่ะ ใช่ป่ะไก่ไฟคือ120 burn อีก20ใช่ไหม แต่มันต้องใช้ rare candy ต้องใช้นู่นใช้นี่ไงไอ้นี่แม่งแปลงเร็วไง ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันครับแต่แค่ deck นี้มัน ตัวฮิวมันเถื่อนอะ เอาแบบนั้นแล้วกัน จิราว่ะ จิราก็มาว่ะ โอ๊ก เค meta เก่านะเนี่ย โอ้โหไม่คิดว่าจะเจออยู่นะครับ อันนี้ ผมว่าผมจะปล่อยจีราตายเว้ย จริงๆจริงๆเอ็นครับ ที่ผมต้องการคือผมต้องการฮิวอีกตัวหนึ่ง โอเคเขา broken เรื่อยๆนะฮะ แต่ถ้าเขาตีเมื่อไหร่ชีวิตเขาเศร้าทันทีนะครับ ผมจะตัดมือเขาแล้วนะครับการ์ดเขาเยอะเกินไปนะฮะ มันจั่วมาจะหมด deck และไอชิบหาย มันดูไม่ดี เนี่ยพี่จั่วเยอะดิ เราไปติดโชว์หล่อสวยซะแล้วไง แล้วก็ เผื่อมันมีซาบีน่าแต่ deck นี้ผมไม่มีซาบีน่า deck นี้ผมว่ามีแต่ไซรัส ตีจีราให้ตุยได้แล้วกบมาแล้วครับ สัตว์ เอาแล้วไง เอาแล้วไงกูเนี่ย เอาแล้วไงกูนี่ โอเค60 60ยังได้อยู่ Copycat สวยดิ ผม ล็อกกี้ แล้วก็เฮ้ย พี่แค่กำลังจะหาของมาลงฮิว ไอ้หนูทำไมแกทำแบบนี้ เฮ้ยกูหลอกเว้ยผมว่ามันเป็นแบบอะไรที่ผมแบบประเมินผิดจริงจังตัวนี้ผมต้องยอมรับเลยว่าผมประเมินผิดจริงๆเว้ยแม่งเก่งว่ะ จากใจเลยเว้ยแม่งเก่งว่ะเล่นสี่ตาชนะสี่ตาแล้วอะ คุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันครับ มาเริ่มร่างนะฮะ เจอน้ำอีกแยะน่าเบื่อว่ะ อ่ะสตาร์ทไป โอ้โห หน้าสั่นเลยนะ มึงเรียกจี้นี่หน้าสั่นเลยนะ เพราะเขาต้อง3 turn ถึงตีได้เว้ยเขาต้องเรียก3รอบเว้ย แล้วเป็นไรไหมเนี่ยเจอแต่ meta แบบนี้เนี่ย โอเค นี่ เอามาแล้วหนึ่ง บางทีมือผมก็เกินไป เอ็น support อะไรล่ะ เธอหน้าตีแล้วครับเธอหน้าตีนะฮะเดี๋ยวดูเขาแปะจี้ไหนนะครับ จากใจนะถ้าผมเป็นเขานะ ผมจะแปะจี้กีฬาแล้วหนีเว้ย จริงๆ แปะจี้กีฬาแล้วหนีแล้วค่อยเอากีฬาเรียกอยู่ที่ท้ายเว้ย มันถึงจะมีสิทธิ์ชนะ ถ้าไม่งั้นไม่มีลุ้นเลยครับ เอ็งเล่นไม่เป็นละไอ้หนุ่ม เอ็งเล่นไม่เป็นละเอ็งทำแบบนี้เอ็งเล่นไม่เป็นละ1 2 3 4 5โอ้โห เฮ้ย ได้นะ ขอพี่จั่วตามก่อนหนู พี่ยังไม่ได้ใช้โอ๊กเลย<laughs> Thank you โอ้โห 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 ล็อกกี้เลย คือมือพี่มันเถื่อนนะหนู คือมือพี่มัน ต้องพูดว่าเกินเบอร์อะช็อตเนี้ย นี่ไง นี่ไงเต็มเต็มเลยเน้นๆเลย ขึ้นบล่ะขึ้นโดนนะเม เอ็งหาอะไรอะ แม่งโกงจริงว่ะ deck นี้ผมแม่งแบบ ยอมรับเลย แต่จีราชิใส่ทำไมยังไม่เห็นข้อดีเลย ไปใส่เป็นตัว search ดีกว่าปะวะ ไม่ work อ่ะ มันต้องแปะจี้เรื่อยๆครับ deck นี้มันเร็วครับมัน2จี้ออนไลน์ทุกตัว หนีเปล่า อะไรครับนี่ เฮ้ย จะให้ชนะอีกแล้วเหรอวะ พูดยากว่ะทุกคน ปกติเราเล่น4ตาเลิกใช่ป่ะ นี่5ตาแล้วกูยังไม่แพ้เลย ต่อปะ ไป ไปครับ ลุยฮะ เปิดมาเองเน็ตกระตุกเลยอ่ะ นี่ไงวัดด้วย เล่นแบบวัดใจด้วย ของเขาคือตีติดพิษ นี่ผมจำได้แล้ว แต่ผมแพ้ทางนี่ว่าใช่ป่ะ ใช่ turn แรกผมจะลิเซียก่อนนะครับ ลิเซียก่อน แต่มันมีใบเดียวไง ไม่เป็นไรครับ แล้วเดี๋ยว turn หน้าผมเอานี้ออกเพื่อเอาตัวฮิวจบแล้ว สวยงามเลย ตี หลับไปก่อน นี่เสือกตื่นด้วย ไม่เป็นไร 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 ถ้าเขาไม่แปลงนี่คือมีหน้าสั่นเว้ย แต่ถ้าเขาแปลงคือเขาจะต้องโดน damage ผมฟรีๆเว้ย ทำอะไรได้วะ เติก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 ติดพิษโดนมา โอ้โห โอ้โห Copycat เพื่ออะไรก่อน โหไอ้เฮียนี่แม่งจะเอาแบบเอาให้ได้อะจะเอาให้ได้อะเรื่องของเรื่องอะ อย่างแรกที่ผมทำนะครับ ผมเมก่อนแล้วครับ สวย ส่งอันนี้กลับ ส่งอันนี้กลับนะครับ ลงนะครับ โอเค ตีนะครับ ถ้าเขาโถมจี้อ่ะ เท่ากับเด็กเขาจะช้าไปทุกอย่างเลยเว้ย โอเค โอ๊กหมดมุกนะครับ หมดมุกนะครับ แปะจี้เมื่อไหร่คือ โอ้โห ไอ้เหี้ยโดน110เลยหน้าสั่นอยู่ มึงต้องโพ2ใบ โอ้โหแม่งแรงว่ะ โอ้ย โอละนอ โอละนอพ่อเอ้ย บ่ยั้งเลยพิษมึงอะมา คือถ้าผมผ่านไปอะผมจะโดน30เข้า turn คำนวณ30เพราะฉะนั้นผมต้อง safe safe อะ เอาดิ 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 GG ตัวไหนขึ้นมากูซัดหมดอะ ยังไงอะ มีไหมล่ะตัวไหนตีร้อยอะมีไหมล่ะ ไม่มีจี้ไอ้หนุ่ม เอ็งก็อย่าทำให้มันขำไปมากกว่านี้ เอ้ย แล้วยังไงอะ แล้วยังไงอะ เช็ดเค เขาใจสู้จริงว่ะ อ่ะฮิว หรือเขาไม่รู้ว่าผมตีเขาตายวะ <laughs> โอเค ตามนี้ทุกคน นะฮะพอละคือเรารู้แล้ว deck นี้มันเก่งจัดนะฮะ เดี๋ยวเราไปเอา deck นี้ไต่ rank ดีกว่านะครับรอ rank มาก่อนนะฮะคือแบบเมมเลยเมมเลยทุกคนเมมเลย deck นี้มันเตือนจริง นะฮะพี่หงของเรานะฮะอ่ะคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ